วันนี้ที่ role play พี่จะ role play เรื่องของโครงการคุณสู้เราช่วย เป็นนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย สำหรับลูกหนี้ธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจของธนาคารพาณิชย์เนาะทีนี้ธนาคารเนี่ย เขา ก็รับนโยบายมาคือเบื้องต้นเนี่ย พนักงาน หนูเนี่ยต้องถ้าเกิดมีลูกค้าเดินเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับโครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยเราต้องสามารถตอบคำถามลูกค้าได้นะให้รายละเอียดหรือว่าข้อมูลเบื้องต้นกับลูกค้าได้ ทีนี้คำถามที่พี่จะถามและให้หนูตอบนะวันนี้ จะมีอยู่หลายข้ออยู่ เดี๋ยวพี่จะเริ่มถามหนูเลยเนาะ แล้วหนูก็ตอบพี่นะ
ค่ะ
โครงการคุณสู้เราช่วยมีกี่มาตรการอะไรบ้าง
ค่ะ โครงการคุณสู้เราช่วยมี2มาตรการค่ะ ก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์ แล้วก็จ่ายปิดจบ จ่ายตรงคงทรัพย์ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้แบบเน้นตัดเงินต้นลดภาระดอกเบี้ยค่ะ
อืม
ส่วนจ่ายปิดจบคือลดภาระหนี้ให้ลูกหนี้ NPL ที่มียอดหนี้ไม่สูงค่ะ
อ่า นี่ไม่ตรงมาก
ค่ะ
แล้วข้อ2ก็คือก่อนที่ลูกค้าจะเข้าโครงการเนี่ย ลูกค้าต้องชำระหนี้ที่ค้างก่อน หรือไม่
ไม่ต้องค่ะ ลูกหนี้ไม่ต้องชำระหนี้ที่ค้างชำระก่อน ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลย โดยสมัครผ่านเว็บไซต์ของธปท.ค่ะ
แล้วก็ข้อ3คือการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลูกหนี้สามารถลงทะเบียนได้เอง ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ ลูกหนี้สามารถสมัครลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ธปท.ทั้งนี้หากมีคำถาม หรือพบปัญหาในการลงทะเบียนสามารถติดต่อที่สาขาหรือ call center 1428 กด 99 เพื่อขอความช่วยเหลือในการลงทะเบียนได้ค่ะ
แล้วก็โครงการมีโควต้าการสมัครเข้าร่วมโครงการใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะธปท.ไม่ได้กำหนดจำนวนผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ หากลูกค้ามีคุณสมบัติเป็นไปตามที่ธปท.กำหนดก็สามารถเข้าร่วมได้ทุกรายค่ะ
ลูกหนี้จะมีค่าใช้จ่ายหรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมในการเข้าร่วมมาตรการนี้หรือไม่
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนค่ะ ดังนั้นอย่าหลงเชื่อหรือโอนเงินให้ผู้มาติดต่อ หรือค่าธรรมเนียมหรือมีคนมาเรียกจากเราเนี่ยค่ะไม่มี
เหมือนมิจฉาชีพ
แน่นอนใช่ค่ะ
ก็ไม่ให้หลงเชื่อคนที่มาติดต่อเพื่อที่จะขอ
ค่ะ ค่ะ
ค่าธรรมเนียมเนาะ
ค่าดำเนินการค่าอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอน
ไม่มีเนาะ แล้วก็หนี้สินเชื่อใดบ้างที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้
ค่ะ ก็จะมีสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถจักรยานยนต์ สินเชื่อ SME สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ที่รวมหนี้กับสินเชื่อบ้านค่ะ
แล้วก็ หนี้สินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้หรือไม่
ได้ค่ะก็รวมหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อที่อยู่อาศัยกับสินเชื่อ รถยนต์ค่ะ
เข้าร่วมไปกับสินเชื่อที่อยู่อาศัยกับสินเชื่อรถยนต์เนาะ
ที่ได้ใช่ใช่ค่ะ
จ้ะ คุณสมบัติของลูกหนี้ที่สามารถเข้ามาตรการดังกล่าวมีอะไรบ้าง
ก็คุณสมบัตินะคะต้องมี3ข้อนะคะก็คือ วงเงินเป็นรายลูกหนี้แต่สินเชื่อแต่ละประเภทอะค่ะอย่างสินเชื่อบ้านก็ไม่เกิน5ล้านสินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน800,000สินเชื่อรถจักรยานยนต์ไม่เกิน50,000แล้วก็สินเชื่อ SME ไม่เกิน5ล้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อ2เป็นหนี้ที่เกิดก่อน1มกราคม2567ค่ะ แล้วก็ข้อ3มีสถานะบัญชีณวันที่31ตุลา67ก็คือค้างชำระนับจากวันที่ครบกำหนดชำระเกิน30วันแต่ไม่เกิน365วัน หรือไม่ค้างชำระแต่เคยมีประวัติการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตั้งแต่1มกราคม65ค่ะ
ค่ะ กรณีเข้าร่วมโครงการจะมีการรายงานข้อมูลไปยัง NCB และกู้ไม่ได้อีกใช่หรือไม่
ใช่ค่ะธนาคารจะรายงานสถานะลูกหนี้ไปยังเครดิตบูโร NCB อะค่ะ ก็คือแต่รหัสลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการอะมีระยะเวลา3ปี รหัสที่ระบุว่าลูกหนี้เข้าร่วมโครงการมาตรการ อยู่ในระยะเวลาห้ามก่อหนี้เพิ่มค่ะเป็นเวลา12เดือน
ลูกหนี้สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้กับธนาคารได้มากกว่า1แห่งหรือไม่
ใช่ค่ะสามารถ ลูกหนี้มีสินเชื่อกับธนาคารแต่ละแห่งที่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการนะคะ ได้มากกว่า1แห่งค่ะ
ลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการสามารถชำระค่างวดมากกว่าที่กำหนดหรือสามารถชำระหนี้ปิดบัญชีก่อนระยะเวลา3ปีได้ไหม
ได้ค่ะลูกหนี้สามารถชำระค่างวดมากกว่าที่กำหนดได้เพื่อให้ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นหรือสามารถชำระหนี้ปิดบัญชีก่อน3ปีได้โดยธนาคารจะยกยอดดอกเบี้ยที่พักไว้ในช่วงที่ลูกหนี้เข้ามาตรการให้ค่ะ
ก็คำถามมันเยอะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าถ้าลูกค้า ถามมาเราต้องตอบเบื้องต้นได้
ค่ะ
การเข้าร่วมมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์คำนวณค่างวดณวันทำสัญญาครั้งแรกหรือค่างวดล่าสุดของลูกหนี้
พิจารณาจากค่างวดล่าสุดค่ะ โดยลูกหนี้จะจ่ายค่างวดน้อยลงเป็นเวลา3ปี โดยงวดที่ชำระจะนำไปตัดเงินต้นทั้งหมดค่ะ อย่างปีที่1อาจจะชำระ 50% ของค่างวดล่าสุด ปีที่2 70% ปีที่3 90% ค่ะ
ลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการจะได้รับความช่วยเหลืออย่างไร
ก็ ลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการนะคะ เงินค่างวดก็จะลดลงจากค่างวดเดิมค่ะ ข้อ2เงินค่างวดที่ชำระเข้ามาจะนำไปตัดต้นทั้งหมด ค่ะ ข้อ3ลูกหนี้สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ครบ3ปีธนาคารจะยกดอกเบี้ยที่พักไว้ให้หลังสิ้นสุดโครงการค่ะ ข้อ4ลูกหนี้สามารถตกลงกับธนาคารในการชำระค่างวดมากกว่าที่กำหนดเพื่อให้ปิดจบได้เร็วขึ้นได้ค่ะ
แล้วก็ อีกข้อหนึ่งลูกหนี้มีสินเชื่อกับธนาคาร TTB 3 บัญชี มีสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ แล้วก็บัญชีวงเงิน 5 ล้านและ 3 ล้านบาท สินเชื่อรถก็วงเงิน 600,000 หนี้บ้านจะเข้ามาตรการได้หรือไม่
หนี้บ้านไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการได้ค่ะเพราะวงเงินรวมกันเกิน 5 ล้าน
อืม
ค่ะแต่สินเชื่อรถยนต์สามารถเข้าร่วมมาตรการได้เพราะวงเงินไม่เกิน 800,000 อยู่ในเงื่อนไข
อืม ใช่ค่ะ ลูกหนี้เคยปรับโครงสร้างหนี้มาแล้ว หรืออยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้จะสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้หรือไม่
ได้ค่ะหากลูกหนี้มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ
แล้วก็ลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างกระบวนการทางศาลสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้หรือไม่
ได้ค่ะหากลูกหนี้มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดเช่นกันค่ะ
หนี้สินเชื่อใดบ้างที่สามารถเข้าโครงการได้
หนี้บุคคลธรรมดาทุกประเภทค่ะที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกันมียอดหนี้รวมดอกเบี้ยไม่เกิน 5,000 บาทต่อบัญชีและมีสถานะบัญชีณวันที่31ตุลาค้างชำระเกิน90วันค่ะ
ค่ะ กรณีลูกหนี้มีหนี้ที่เป็น NPL 2 บัญชี คือเป็นหนี้บัตรเครดิต 4,000 แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล 3,000 ลูกหนี้สามารถเข้าร่วมมาตรการได้ทั้ง 2 บัญชีหรือไม่
สามารถเข้าร่วมได้ทั้ง2บัญชีค่ะเนื่องจากธนาคารพิจารณาคุณสมบัติลูกหนี้เป็นรายบัญชี ซึ่งทั้ง2บัญชีเป็นหนี้ NPL ไม่เกิน 5,000 บาทตามเงื่อนไขค่ะ
รูปแบบการช่วยเหลือเข้าร่วมมาตรการเป็นอย่างไร
ธนาคารจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ค่ะ เพื่อให้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ปิดจบบัญชีได้ซึ่งสถานะลูกหนี้ใน NCB จะถูกปรับเป็นรหัส11คือชำระหนี้หมดตามยอดที่ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนะ ลูกหนี้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้จากช่องทางใดบ้าง
สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธปท.ได้ค่ะ
www อ่ะ
www.bot.or.th ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ /คุณสู้ค่ะ
แล้วก็ลูกหนี้มีระยะเวลาในการลงทะเบียนกี่วัน
สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 67 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะ ถึงเวลา 23:59 น.ค่ะ
กรณีกู้ร่วมจะต้องลงทะเบียนทั้งผู้กู้หลักและผู้กู้ร่วมใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะลูกหนี้ที่กู้ร่วมเพียงคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนได้ไม่ต้องลงทะเบียนทุกคนค่ะ
ลูกหนี้จะได้รับการติดต่อกลับจากธนาคารภายในกี่วันหลังจากที่ลูกหนี้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว
กรณีลงทะเบียนหลังวันที่ 2 มกราคม 68 ธนาคารจะติดต่อลูกหนี้กลับภายใน10 วัน10 วัน หลังลงทะเบียนสำเร็จใช่ค่ะ
หลังจาก ลงทะเบียนสำเร็จ ลูกหนี้สามารถติดตามสถานะการลงทะเบียนได้อย่างไร
สามารถเรียกดูสถานะผ่านเว็บไซต์ได้ค่ะ ของธปทได้
ก็ www นะ
ค่ะ .or.th ค่ะ
/service.bot.or.th
/cpm
อ่า
โดยเลือกเมนูตรวจสอบสถานะคำร้อง บริการแก้หนี้ และเลือกหมายเลขคำร้องที่ได้รับหลังจากการลงทะเบียนค่ะ
ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะมีหมายเลขคำร้อง
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อลงทะเบียนแล้ววิธีการลงทะเบียนเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ เข้าที่เว็บของธปท
อ่ะ เข้าที่เว็บไซต์ของธปทแล้วก็
ค่ะ วิธีการลงทะเบียนจะมีอยู่ประมาณ 5 ขั้นตอนค่ะ
ขั้นตอนการลงทะเบียนอ่ะหนูลอง
ค่ะขั้นตอนที่
พูด
1 นะคะ ตรวจสอบรายละเอียดมาตรการคุณสมบัติและเงื่อนไข การเข้าร่วมก่อนการลงทะเบียน จากนั้นกดยอมรับค่ะ
อ่า
ข้อ 2 ค่ะขั้นตอนที่
ขั้นตอนที่สอง
2 สมัครเข้าใช้งานระบบด้วยอีเมลหรือไทยดีค่ะ โดยสแกน QR code บนแอปพลิเคชันไทยดีเพื่อยืนยันตัวตนค่ะ
อืม
ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลลงทะเบียนให้ครบถ้วน ได้แก่ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์อีเมล ขั้นตอนที่ 4 ส่งคำร้องแก้หนี้โดยเลือกผู้ให้บริการที่ต้องการเข้าร่วม ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเข้าร่วม หากมีผู้ให้บริการหรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเข้าร่วมมากกว่า 1 ประเภทสามารถกดเพิ่มเติมได้
อืม
ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 ลงทะเบียนสำเร็จ เมื่อลูกหนี้เก็บหมายเลขคำร้องไว้เพื่อติดตามสถานะค่ะก็คือลงทะเบียนเสร็จแล้วจะมีเลขให้เรา
อ่า
แล้วก็เก็บตัวนี้ไว้ติดตามสถานะ
เขาจะมีเลขอ้างอิงให้แล้วเราก็เก็บเลขไว้ติดตามที่
ค่ะ
เว็บไซต์ของ BOT เนาะ
ค่ะ เมื่อ
ใช่
ลูกค้าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว เจ้าหนี้จะเริ่มติดต่อลูกค้ากลับตั้งแต่ 2 มกราคม 68 เป็นต้นไปค่ะ
จ้ะเก่งมาก เดี๋ยว อันเนี้ยถ้าเกิดมีลูกค้ามาเราก็สามารถตอบลูกค้าหรือแนะนำลูกค้าเบื้องต้นในการลงทะเบียนได้แล้วนะ
ค่ะ
จ้ะ โอเค